ป้ายยา World Braille Day คุกกี้สับปะรดนะครับผมเนี่ยมีอักษรเบรลอยู่บนตัวคุกกี้ด้วยครับ เขียนว่า W B แล้วก็ D นะครับผมอ่าซึ่งเป็นตัวย่อตัวเต็มก็คือ World Braille Day
Yes to all.
วันเบรลโลกนั่นเองนะครับผม ซึ่ง United Nations General Assembly นะครับผมได้เลือกวันวันนี้ สี่ มกราคมของทุกปีนะครับผมให้เป็นวันเบรลโลกหรือ World Braille Day นะครับ โดยผู้คิดค้นอักษรเบรลนะครับผมคนแรกก็คือหลุยส์เบรลนะครับผมท่านเกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราก็เลยเลือกวันนี้นะครับ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย น่าจะ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะ ข้อมูลตัวเลขวันนี้เรื่องราวถ้าผิดพลาดประการใดไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เกิดจากการรับฟังและก็จดจำมานะครับ ซึ่งท่านเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเป็นคนตาบอดเหมือนกัน ก็ได้คิดค้นอักษรเบรลนะครับ มาจากภาษาที่ใช้ในการอ่านตอนกลางคืนในที่มืดนะครับ ที่ใช้ในการทหารมาพัฒนาให้เกิดอักษรเบรลแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่านี่คุกกี้ในแพ็คนี้จะทำโดยสหกรณ์คนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ท่านสามารถที่จะซื้อไปรับประทานหรือซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อมีความสุขให้ส่งต่อความสุขในเดือนเดือนนี้ World Braille Day นะครับ วันเบรลโลกกันได้เลย โดยที่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะเลยแล้วกันครับ ขอบคุณคุณไปรเวทสถานสัตว์นะครับที่ได้ส่งเจ้าตัวนี้มาให้ผมป้ายยากับเพื่อนๆนะให้ผมได้ชิมได้รีวิวเลย แล้วผมก็แกะจริงเลย ซึ่งสามารถติดต่อนะครับ ใครที่สนใจบอกก่อนเลย ตอนนี้แพ็คหนึ่งมี สาม ชิ้น ราคา หกสิบเจ็ด บาทนะครับ ติดต่อได้ที่สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า และต่อ
หนึ่งศูนย์สาม
วันและเวลาทำการ ซึ่งท่านสามารถที่จะรับตัวนี้หรือส่งต่อความสุขให้กับคนที่คุณรักในในเดือนเดือนนี้ World Braille Day นะครับผมซึ่งตัวคุกกี้หนึ่งแพ็คมีสามชิ้น พอผมแกะออกมาเอาเอาตัวนี้เลยแล้วกันเนาะแกะเลยแล้วกันอ่ะตัวนี้ยกตัวอย่างตัวผมผมถ่ายเองรีวิวเองนะครับ ซึ่งผมเป็นคนตาบอด เออจับมามันก็เป็นคือรูปรูปทรงเป็นรูปเนี่ยสับปะรดเลยเนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นหัวสับปะรดนะใช่ไหมอ่าแล้วก็จะมีจุดเบรลให้สามารถอ่านได้ ตัวนี้ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จุดสอง สี่ ห้า หกคือตัวที่หนึ่งเนี่ยอักษรเบรลจะมีทั้งหมดหกจุดนะครับอ่าสำหรับหนึ่งตัวอักษรตัวนี้เป็นตัวที่ผมทาบนิ้วเนี่ยอ่าคือตัว W นะครับนะตัวนี้ที่ผมชี้นะครับ และตัวต่อมาก็คือจุดหนึ่งและจุดสองอ่าตัวนี้เป็นตัวอ่าตัว B boy นะครับผมอ่าและตัวสุดท้ายมีเป็นจุดหนึ่ง จุดสี่ และก็จุดห้าตัวนี้คือตัว D dog นะครับ เป็นตัวย่อ WBD นะครับ W B แล้วก็ D ก็คือ World Braille Day นะครับผม โดยในเมืองไทยเราเนี่ยอักษรเบรลเข้ามา ผมจำพศผิดขออภัยนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ โดยสตรีตาบอดชาวอเมริกันนะครับ มิสเจเนวีฟ คอลฟิลด์ ผู้ทำให้คนตาบอดไทยนะครับ ได้เรียนหนังสือแล้วก็มีการก่อตั้งนะครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นต้นกำเนิดให้คนตาบอดไทยเราสามารถก้าวเข้าสู่ในส่วนของการใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนได้นะครับ มี มีความรู้เรียนหนังสือและมีงานทำนะครับ อ่ะ ซึ่งตรงนี้ ถ้าภาษา ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย คือตัวอักษรเนี่ย อักษรเบรลเนี่ย พอเป็นภาษาอังกฤษ W B D นะ พออ่านภาษาไทยก็ตัวนี้เป็นตัววาแหวนนะครับ เนี่ย จุดสองสี่ห้าหก วาแหวน จุดหนึ่งสอง ตัวนี้อ่านเป็นสระอิ ส่วนตัวนี้ จุดหนึ่งสี่ห้า คือตัวดอเด็กนะครับ ก็เป็นวออีดอวิทนะครับผม อ่า อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษอย่าลืมวิดพื้นออกกำลังกาย อืม แต่ว่าตอนนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ ชิมสักหนึ่งชิ้นเลย ชิมโดยไม่เห็นหน้าผมนะ อืม อื้อหือ มีไส้สับปะรดครับเนี่ย อันนี้อาจจะมีอะไรที่ <laughs> ให้เห็นว่าผมกัดจริงๆลงไปนะครับ อืม เนี่ยครับ อ่ะ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ อืม ไส้สับปะรด สับปะรดไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ก็ออกแนวหวานๆ คุกกี้นิ่มๆครับ ใช้ได้นะครับ ใครสนใจก็เนื่องในเดือน เดือนนี้นะครับ อ่า World Braille Day เป็น สี่ มกราคม เป็นวันเบรลโลกนะครับ แต่เดือนนี้ทางสหกรณ์บริการก็มีจำหน่ายตลอดทั้งเดือนนะครับผม แต่ของผมเองเนี่ยได้ตัวนี้มาสวัสดีปีใหม่จากทางคุณไปรเวทจากทางสหกรณ์นะครับ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมก็มาป้ายยาให้กับเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ อ่ะ ไปละ เรื่องราวของอักษรเบรลเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงความรู้ต่างๆได้ ซึ่งเป็นเหมือนประการด่านแรกสำหรับคนตาบอดนะครับ ที่จะทำให้เรียนรู้ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้น สี่ มกราคม World Braille Day ขอบคุณหลุยเบล ขอบคุณ Miss Genevieve Caulfield ครับ ก็มาติดตามความรู้ต่างๆกับผมได้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับป้ายยาจากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ อย่าลืมนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้ รับความรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับคนตาบอดได้กับผมสิทธิโชคนะครับ อืม เคี้ยวไม่หมดเลย อืม เดี๋ยวกินให้หมดเลยดีกว่า โอ้ เดี๋ยวไปแบ่งคนข้างตัวที่บ้านก่อนเนาะ โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ